หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร บพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head 2 Head ครับ
ครับครับผม
อ่ะแนะนำตัวดีนะครับลูก
อืม
ครับผมซีครับรับบทเป็นเจโรมครับ
ผมคีนครับรับบทเป็นจินครับ
ผมเซิร์ฟครับรับบทเป็นฟาร์มครับ
ผมจาว่าครับรับบทเป็นแมทครับ
ใช่ครับ
เป็นไงคะวันนี้จะได้ดูพร้อมกับทุกคนแล้ว
อืม
ตื่นเต้นครับผมแบบว่า
<laughs> คือแบบว่าส่งซิกกันว่าใครจะตอบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ไม่ครับกำลังแบบว่าดีใจที่ทุกคนมาใช่ครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าเราก็รอตอนแรกมาค่อนข้างเนิ่นนานอยู่
ใช่
ใช่
ว่า
ครับ
ใช่
ครับ
เราก็อยากดูนะ
เราจะได้ดูพร้อมทุกคนวันไหน
เอออยากดูอยากดู
ตอนไหนใช่แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว
อืม อืม
ใช่ที่เราได้มาดูพร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคน
พวกผมยังไม่รู้เลยว่าตอนแรกมีอะไรบ้างยังไม่ได้ดูเลยเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
ใช่
ใช
ครับจริงจริง
ใช่จริ่งๆอืม
เหมือนวันนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะว่าแบบ
ใช่
ตอนแรกใครจะออกใครจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าเอาจริงๆพวกเราอ่านมาแล้ว
ใช่
EP แรก
รอครับ
แต่ว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
พวกเราอ่านมาแล้วอ๋อโอเคพวกเราอ่านมาแล้วใช่
ฮะ
มาถึงอ่านบทไง
ครับ อ๋อใช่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 ตอนถ่ายอะมันต้อง
อ่า
อุ้ยตกใจหมดเลยนะ
อ่านบทเนาะ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้
เราถ่ายเรื่องนี้กันปะเอาจริง
<laughs>
<laughs> ฉันเริ่มสับสนแล้วว่าเธอถ่ายเรื่องนี้กันปะ
ได้ได้ได้
ถ่ายถ่ายถ่ายพูดจะว่าพูดทีตกใจ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เวลาถ่ายมันไม่ได้เรียงเป็น
หมดเลยเมื่อกี้
EP
อ๋อใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มันมีแบบ EP 1 EP 2 EP 3อะไรสลับกันอะไร
อืม เออสลับกัน
ใช่ใช่
เงี้ย
อิงตาม
ใช่
ต่อ
location อิงตาม location
ตอนหนึ่ง day ใช่ครับ
จิ้มเลยอะจิ้มเลยอะ
อ่า
อ่ะ ซีกับคีนเคยผ่าน final เอ้ย first EP มาแล้ววะ
ยังครับเคย Final EP
อ๋อ
เคยแต่ final
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
final EP ที่มาดูกับแฟนๆ
ใช่ครับใช่
ใช่
เอออารมณ์มันจะต่างกันไหม
ผมรู้สึกว่า
ตอน final คือมันวันสุดท้ายไงอันนี้คือมันแบบวันแรกอะเนาะ
ครับ
อันนี้มันแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ
ตื่น
ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นอะไรเงี้ย
เอ้
เอ้ย
เออ
ยใช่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 
ทุกอย่างกำลังเริ่มต้น
อะไรอะอะไรทุกอย่างอะ
ซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่
อะไรเริ่มต้นอะ
อะไรเริ่มต้น
ถูกกัน Head to Head ครับใช่
ซีรีส์เริ่มต้นครับซีรีส์เริ่มต้น
เออ ทำไมเราต้องคิดนานเนี่ยเราคิดอะไรไปเนี่ย
เราไม่ได้คิด
อ่าแล้วคีดล่ะครับลูก
ครับผมทำไมนะครับ
อารมณ์อารมณ์เออเออ
อารมณ์ใช่ไหม อ๋อก็
จากตอนแรกคือเคยดูใน part ที่เป็น final เออ
ใช่ครับผม ก็
พอเป็น part first EP เป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นครับรู้สึกว่าวันนี้ก็เหมือนว่าอย่างที่ซีบอกครับคือเริ่มทุกอย่างแล้วก็มันได้ลุ้นไปพร้อมกันว่าเนื้อเรื่องเปิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ผมบอก
อืม
อืม
พวกผมสี่คนก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงจะเปิดด้วยฉากอะไรอะไรขนาดนั้นใช่ครับผม
อืม
เซิร์ฟครั้งแรกว่ะค่ะครั้ง
ครั้งแรกครับที่เป็น first EP
ที่มาดู อ้าว
อะไรครับ
เคยมี final EP มาแล้วเหมือนกัน
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคยใช่อันนี้คือครั้งแรกกับทุกอย่างเลยครับผมครั้งแรกกับโชว์ครั้งแรกกับงาน
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งเปิดอ่าครั้งแรก
first EP แล้วก็ครั้งแรกกับแบบเปิดตัวซีรีส์อะไรเงี้ยครับใช่
อืมแล้วซึ่งครั้งแรกก็คือต้องมาดูกับแฟนๆเลย
ใช่ครับรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่ได้ดูกับแฟนๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูคนเดียวเหงาๆที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีคนคอยแบบ support คอยดูพวกเราอยู่ตรงนี้ก็
อ่ะสมมุติถ้า
ดีใจ
วันนี้เราไม่ได้มาดูกับแฟนๆเราจะชวนใครไปดูด้วยอ่ะ
อ่ะชวนพ่อใช่ไหมพ่อใช่ไหม
เนี่ยครับ ชวนคุณน่ะชวน
พ่อเหรอ
อ๋อ
คุณน่ะ
โอเคโอเค
อ๋อ
อืม
เราให้เขาชวนใครนะ
พ่อครับ
ค่ะแต่ว่าล่ะคะ
ครับ
ครั้งแรกปะ
ถ้า first EP ครั้งแรกครับเคยไป
อืม
final EP มาแล้ว
อืม
อืม
อารมณ์เหมือนกันไหมคะ
เออไม่เหมือนครับ
อืม
แบบตอนนั้นผมตื่นเต้นอะตอนนี้ผมไม่ตื่นเต้นหรอ
เฮ้
เอ้ยนี่
ย
ไม่หมายถึงแบบไม่ตื่นเต้นแบบไ
เฮ้ยเรามาเวนี้เหรอ
ทุกคนครับ
ม่ตื่นคนไม่ตื่นเวทีเออ
รอดูจาว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่เราตื่นเต้นที่เราจะได้ดูเรื่องนี้ไง
ใช่
ใช่แต่ว่าหมายถึงแบบเราไม่ตื่นคนเราไม่เก่งแล้ว
อ่าไหนไม่ตื่นคนทำไง
ใช่แล้ว ไม่ตื่นคนทำไง
ก็คือนอน
นอน
อันนี้น่าจะหลับเลยนะ
ก็ไม่ตื่น
อ๋อไม่ตื่น
อ่ะเราลองบอก
เออ
เออ
คนข้างๆข้างๆเราที่เขาไม่เคยผ่านดิมันต้องทำตัวยังไง
จากผู้มีประสบการณ์นะสอนหน่อย
นั่งบนเวที
อืม
เออ
หลังตรง
อืม
พอยขา
อืม
อืม
แล้วก็หลับ
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ดูด้วยกันก่อนดูด้วยกันก่อน
มองมองแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
interact กับทุกคนให้ทั่วถึง
อ่า
อืมอืม
ใช่
ถ้าเก่งนะ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยววันนี้จะดูอาจารย์จาว่าว่าทำยังไง
ใช่ครับ
ให้ไม่ตื่นคน
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ เล่าเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ครับผม
ว่าเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคนดูจะแบบได้เห็นอะไรบ้าง
ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก๊งเพื่อน5คนนะครับก็คือมีพวกผม4คนแล้วพี่เจคนหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแล้วก็มีเจโรกับจินนะครับเป็นเด็ก2คนที่อยู่บ้านตรงข้ามกันแต่ว่าไม่ชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ก็เลยแบบทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมาเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีแต่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ทะเลาะกันไปจนเกิดการท้าแข่งรถขึ้นมาแล้วแข่งไปแข่งมาเนี่ยเจโรมอยู่ดีก็เห็นภาพนิมิตแล้วก็ทำให้รถชนประสบอุบัติเหตุทำให้มาอยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับใช่
อืม
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างงี้ใช่
อืมคือในเรื่องต้องไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันครับ
แล้วนอกเรื่องล่ะคะ
ก็ไม่ถูกกันนะครับ
ละ
หมายถึงใคร
หมายถึงใครกับใคร
หมายถึงคีนนั่นแหละครับ
กับใคร
คิดว่ากับใครกัน
เธอดูหน้าซีเขาก่อน
ให้
ก่อน
ทำไม
ซีตอบให้ซีตอบให้
ที่เธอจะพูดประโยคอะไรเธอดู
ตี
ซีตอบ
หน้าก่อน
เราไม่ถูกกันเหรอ
ให้ซีตอบให้ซีตอบ
ตีเราไม่ถูกกันเหรอ
ไม่
เราไม่ถูกกันเหรอ
ไม่ โอ้ไอคนพูดเมื่อกี้อาจจะไม่ถูกหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ไหมเออ
เออ
อ่า
ใช่จริง
เนี่ย แล้วสรุปใครไม่ถูกกับใครเนี่ย
ครับผมรักทุกคนครับแต่มีแต่แบบมีแต่อาจจะเป็นเด็กมาแกล้งบ้างผมก็ต้องสั่งสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้
ใช่
ผมก็รัก
ยเด็กเลยเหรอ
อืม
ทุกคนครับแต่บางทีผมอาจจะเป็นคนชอบแกล้งเด็กเฉยๆครับ
เกิดเดือนอะไรนะกันยากับสิงหา
อืม
อืมใครเป็นพี่นะ สิงหาเนาะ
อ่าเป็นพี่พี่นับปะล่ะ
เออ
เป็นพี่พี่นับปะล่ะ
เออสงสารสงสารเธออะ อ่ะ
ครับผม
พอในเรื่องมันต้องไม่ถูกกันแต่ในเรื่องเราสนิทกันมากมันมีไหมแบบบางฉากที่แบบโอ้โห
ครับผม โอ้มีครับมีเป็นแนวแบบสมมติมันจะเป็นหน้าใกล้กันตึ๊ดๆอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วมันกันขำหน้ากันเองอย่างเงี้ย
แบบตลกกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ตลกกันเองอะแบบว่ามันเป็นฉากที่แบบว่าหืมอะไรเงี้ย
อืม
แบบต้องใกล้ๆอย่างเงี้ย
มันก็แบบ กันใกล้
จริงอะแต่
ไม่มันตลกกันสองคนไงแล้วเขาสนิทกันแล้วเขาต้องแบบ
อืม
ใช
ใกล้ๆกั่น
ไม่ตลกแล้วอะไรล่ะครับ
ไม่รู้แล้วอะไรอ่ะซีถ้าซีเปิดมาซีต้องเป็นคนจบนะ
อ๋อ
ไม่ตลกแล้วอะไรอ่ะ
ข้ามดีกว่าข้ามไปดีกว่าข้ามไป
พอนะ
ข้าวเลยเลย
ดีกว่าข้ามไปดีกว่า
เขาเอาหน้าใกล้เราไม่ถ้าเราไม่ตลกแล้วอะไรยังไงอ่ะ หูแดงมาก
ฮอปไหม
เออประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
ทำไมหูแดงอ่ะ
เออ
อ๋อช่วงนี้ร้อนไหมครับน้อง
ใช่ร้อนร้อนครับร้อนนิดนึง
หูเขา
อ๋ออาจจะ
พี่นิด
หูเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ครับผมโอ้
อ่ะแต่ว่าเป็นการเป็นทำงานด้วยกันมาเป็นเรื่องที่สามแล้วใช่ไหมคะสำหรับซี
ใช่ครับ
เรื่องนี้มัน พิเศษกว่าสองเรื่องที่ผ่านมายังไง
โอ้โห
รู้ใจกันมากขึ้นหรือ
ใช่ครับก็เรื่องนี้ค่อนข้างจะรู้มุมกล้องด้วยแล้วก็รู้ใจหรือว่าแล้วก็
อืม
improvise กันเรียกว่าอะไรนะ flow ขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าผ่านมาสามเรื่องแล้วมันก็ มันเหมือนกับว่าเรารู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้ว
เรารู้ประสบการณ์กันโอเค
เออเรามีประสบการณ์อ่ะ
รู้
โอ
ก็
ประสบการณ์แต่ละ
เคโอเค
เลยแบบว่า
กัน
รู้มุมรู้อะไรรู้ว่า
อืม
ต้องยังไงยังไงหมดแล้ว
อืมใช่ครับรู้ยังไงใช่เราสามารถแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าเออบทผิดนี้เราสามารถเนียนต่อไปได้
มั้ง
นั่นเราเหรอ
อืม
นั่นเราหรือเขา
อ่า
อ่ะ เออเซิร์ฟกันใจว่าครับเพราะว่าจริงๆคือเรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องแรกแต่ว่าเราเคยถ่าย
ก็
แต่ยังไม่ได้
กับ
on air
มูเตเลิฟมาครับ
ใช่มูเตเลิฟตอน9วัดปะล่ะ
อืม
แต่ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้
อืม
on air ครับเรื่องนี้ on ก่อน ซึ่งก็รู้สึกว่าก็เคมีก็คือเข้ากันมากขึ้นกับเรื่องแรกมากๆเพราะว่าเรื่องแรกก็แบบใหม่กันทั้งคู่
ใช่ ใช่
ก็ยังไม่ได้สนิทกันอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านวันเวลามาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นแบบมากๆแล้วตอนนี้
อืม อ่าใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ตามนั้นเลยครับ
อืม
ก็ไม่เสริมเลยไม่เสริมเลย
คำถามคืออะไรนะ
เขาบอกว่าไม่เสิร์ฟหน่อย
ไม่ใช่
เสริ
เสริม
ม
อ๋อ
ไม่เสิร์ฟ
โทษครับโทษครับ
คือเพราะว่าจริงๆคือเป็นเรื่องแรกที่แฟนๆจะได้เห็นว่าเราคู่กัน
ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
ว่าเราแบบเล่นด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราเคยถ่ายมาแล้ว
เราเคยถ่ายมาแล้วเรื่องนึงแต่มันยังไม่ได้ออน
ใช่
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
ทั้งสองเรื่องเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้มาเล่นกับเขา
happy ครับรู้สึกว่าแบบโอ้ยเข้ากันดีมากไม่เคยรู้สึกเข้าขนาดนี้
อืม
ครับ
แบบเออ happy happy ที่สุดละอะไร
เออ
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้มาก่อน
มัน
ใจมันเต้นรุนแรงไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้
หยุดใช่ไหม อืม
อาจจะเรียกว่าไง อาจจะไม่เคยร่วมงานกับคนที่สนิทขนาดนี้
โอ
มันก็รู้สึกว่า happy ไง้มากองไม่เหมือนมาทำงานมา
อืม
ใช่รู้สึกว่ามากองก็สบายใจแล้วก็อยากมากองเพราะว่าอยากมาเล่นกับมันอยากมานั่งคุยกับมันอะไรเงี้ย
กองเหมือนมาหาเพื่อน ใช่
ครับ
เออ
ใช่
เอาจริงผมฟินนะตอนเนี้ย ผมฟินมากเลยอะ
ไม่รู้สึกว่าก็สบายใจจริงๆอะก็แบบว่าเออสนิทกันทั้งนอกจอแล้วก็ในจอด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่
ครับผม
อืม
happy
อืม
ดีครับดี
ฮอปอยู่คนเดียวงงมากอ่ะ พูดถึง character เราก่อน character ของซีเป็นแบบไหน
อ๋อ character เจโรมนะครับก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบแกล้งเพื่อนนะฮะ
อืม
ชอบแกล้งไอ้จิน
ครับ
แล้วก็ เป็นคนขี้แกล้งแต่ว่าจะมีเหมือนพลังนิดหนึ่งก็คือแบบว่าไม่เชิงเป็นพลังดีกว่าแต่เหมือนเป็นภาพ
นิมิต
สามารถเห็นนิมิตได้อ่า
อ่าใช่ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
ใช่
อ่ะแล้วตัวคีนนะคะ
ตัวคีนนะครับตัวจีนก็เป็นตัวที่เป็นตัวละครที่ energy เยอะมากครับแล้วก็ค่อนข้างจะขี้วายกระโชกโฮกฮากแล้วก็แบบเสียงดังแล้วก็ทะเลาะกับเจโรมตลอดเวลาครับ
อืม
แต่กับคนอื่นก็ค่อนข้างจะเป็นคน ปกติเลยครับค่อนข้างจะอยู่กับเพื่อนได้อย่างน่ารักรักเพื่อนนะครับ
อืม
ขี้โวยวาย
ครับผม
<laughs> ครับ
ตัว character ของเจโรมันเหมือนซีไหมอะ
เหมือนซีตอนอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนๆพี่อาจจะยังไม่เห็นไง
ตรงไหน
อืม
เพราะพวกผมอะสนิทกันมาก
ความแบบ
ใช่
บองบองไหมของมัน
บง
เออ
ถามว่าตรงไหนที่เหมือน
ถูกต้องครับพี่ถูกต้องถูกต้องเลยก็จะเป็นแบบว่า
เธอไม่ต้องมาขิงฉัน
อ่า
ชอบติดกวนกวนนิดนึง
อ่าติดกวนใช่
อ่าใช่
ติดกวนขี้เล่นนิดนึงทะเลน
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ทะเลนถ้าสมมติว่าอยู่กับคนที่น้องสบายใจอะไรเงี้ย
มีความแบบ
ใช่ครับ
มีความแบบตลกเสียงต่ำ
อืม
นู่นตลกเสียงต่ำเป็นไง
ซึ่งผมว่า
ก็เสียงทุ้มๆไง
อะไรลองทำสิ
เออเราลองทำดิลองทำดิ
เออไอ้จอว่าเออเสียงไม่เป็นอย่างนี้นี่เสียงไม่เป็นประมาณนี้
ไหนเดี๋ยวทำ นี้
แบบเออ
double bass double bass
อย่างเงี้ยเหรอ คำเสียงต่ำหรือว่าอะไร
ไม่เขาซีซีชอบเล่นปล่อยมุกมาแบบ situation ที่งงๆ
อ่าใช่ใช่มันจะชอบปล่อยมุกตอนแบบแล้วมันปล่อยด้วยเสียงต่ำๆอ่ะแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือมุกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แบบ อันคือมุกใช่ใช่
เราต้องแบบวิเคราะห์นิดนึงแล้วถึงจะรู้อ๋อโอเค
ใช่
คือกลับบ้านเรากลับบ้านไปแล้วขำนะมองเขานะ
เออ
ข
กลับบ้านไปแล้วเพิ่ง get
คือขำที่ว่าแบบ อะไรวะ
อ๋อ
อ่า
อ่ะแล้วตัว character ของคีนเหมือนในเรื่องไหมซี
ำเหมือนไหมครับ
เพราะเมื่อกี้จาว่าเขาบอกว่าโวยวาย
มีแอบเหมือนแอบเหมือนบ้าง
ขี้โวยวาย
มีแอบเหมือน
แต่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเหมือนจินอยู่เพราะว่าเข้า character มากเกินไป
ใช่ใช่เหมือนตอนเหมือนคีนใช่ไหมเหมือนเราอยู่กับเรื่องนี้มาประมาณ
ใช่ไหม ประมาณ
หลักไป
3-4 เดือน
3-4 เดือน
ตั้งแต่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนคีนก็ซึมซับไอ้
เปียกวะ
จิน
character จีนเข้าไปด้วย
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้ คีนอาจจะเหมือนจีนบ้าง
อ่าผมว่าเป็นคีนเหมือนจินมากกว่าจินเหมือนคีนใช่ใช่
ในบางช่วงบางช่วง
มัน
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยจะใช้ energy เยอะมากเหมือนแบบว่า
หมายถึงว่าสำหรับซีอะดีไหมที่เขาเป็น
บางทีมัน อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับผมขอโทษครับผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
มันก็คนละแบบอะทุกปีคีนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้พูดจริง
ใช่ใช่ใช่
นะ ก็แปลกๆดีพี่
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
มีปัญหากับไมค์สิ
อันนี้น่าจะแบบคีนผสมจิน
เออ
ใช่
อันนี้มาปัจจุบันนี้เหรอ
ใช่นะปัจจุบันนี้
เอาปัจจุบัน
เราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ปัจจุบันปัจจุบัน ก็ชอบหมดก็ชอบหมด
อะไรครับ
ใช่
อ่ะข้ามดีกว่า <laughs> มาที่เซิร์ฟเวอร์ครับ
ครับก็ในเรื่องนักเลือกในเรื่องรับบทเป็นฟาร์มครับฟาร์มก็จะเป็นแบบว่าคนในแก๊งที่ซีเรียสซีเรียสนิดนึงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นมุกไม่ค่อยตลกไม่ค่อยกวนตีนใครอะไรเงี้ยครับจะเป็นแบบเขาเรียกว่า
ตัว character หน้าครบสุด
อะไรนะ
อืม
หน้าครบสุดในแก๊ง
อาจจะใช่ก็ได้
เออ
ก็เป็นแบบว่า เป็นคนที่แบบคอยให้คำปรึกษาให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนมีเรื่องหรือว่าไม่ก็เจจะมีเรื่องแบบเรื่องฝันอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาฟาร์ม
อืม
หรือว่าแบบเป็นคนที่คอยเตือนแวนเวลาแบบแวนมันดื้อหรือว่าแวนมันทำตัวไม่ด
อื
ี
ม
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยเราแต่แวนไม่ค่อยชอบฟังหรอกครับแต่ว่าก็ต้องเตือนไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องเราชอบเขา
เออเราบอกเลยเริ่มต้นคือ
เคยบอกไปแล้วเคยบอกไปแล้วนี่
EP แรกคือรู้เลยว่าเราชอบเขา
ใช่ไหม อาจจะไม่รู้หรือเปล่าก็ต้องรอดูที่
อาจจะไม่รู้
EP 1นะครับ
ตอนนี้รู้แล้ว ตอนนี้รู้แล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าล่ะครับ
อ่ะ
character เราในเรื่อง
โอเค จำคำถามได้ครับผมจำแล้วคำถาม
ฮะ
ฮะขอโทษขอโทษขอโทษโอเค
ยังไม่ได้ตอบ
character ในเรื่องใช่ไหม ก็ เหมือนไหมใช่ไหมครับก็
ไม่เอา character ในเรื่องเป็นยังไงก่อน
ไม่ เป็นคนเจ้าชู้ครับมากมากเจ้าชู้มากๆเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรแบบชิลๆแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะจะชอบต่อคนแล้วก็ชอบโดยเฉพาะต่อคนนี้อะไรอย่างงี้
อืม อืม
ครับ
อืม
อืมแล้วเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เอาดีกว่าเซิร์ฟเขาเหมือนไหม
โอ้ยตายละ
ก็มีบาง part ที่เหมือนครับแต่ว่าผมว่าน้องอะไม่เจ้าชู้หรอกอะไรเงี้ย
เอ้ย
ใช่แล้วก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอคิดก่อนขอคิดก่อน คือ
มีคนแพ้เสียงในหัว
อาจ จะเหมือนตรงที่แบบแพรวพราวชอบกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
แล้วก็แบบ
แค่ กวนพอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ากวน
ก็
อืม
แพรวพราวชอบกวนคนอื่นแล้วก็ชอบทำให้คนอื่นหงุดหงิด
อืม
แต่ว่าได้หงุดหงิดใน way ที่ positive นะครับหงุดหงิดแบบเอ้ย หมั่นเขี้ยวอะไรเงี้ย
เหรอพี่
อะไรนะ
เหรอ
พี่อาจจะ positive แต่ว่าอันนี้
อ๋อใช่อาจจะคิดอาจจะ
อาจจะยัง
negative เลยใช่
อาจจะ negative นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
แต่ว่าคือเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้วป่ะหรือเราสนิทกันเรื่องนี้
อืม
มาสนิทกันเรื่องนี้ครับ
ใช่ใช่เรื่องนี้ครับ
อืม
อืมใช่
ใช่ใช่ไหม
ก็เรื่องนี้ก็
ใช่ใช่ใช่
ใช่โอเคโอเค
เรื่องนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับใช่ใช่
พอทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
สนุกครับเอาจริงๆรู้สึกเข้าขากันดีมาก
โดยเฉพาะใคร
โดยเฉพาะคีน
อ่ะคีนเข้าขากับใครสุด
ให้คีนตอบช่วยตอบหน่อยลูกให้เกียรติพี่หน่อย
คีนคีน คีน
<laughs> ให้เก็บพี่หน่อยได้ปะ
ให้เกียรติพี่นิดนึง
ครับพี่ครับพี่พี่เซิร์ฟครับ
ครับผมใช่ครับ
คือมันจะมีซีเนี่ยสนิทอยู่แล้วแล้วมีคีนแล้วพี่เซิร์ฟแล้วพี่เจเจครบแล้วครับพอดีแก๊งเราสี่คน
ออกครบแล้ว
ครบแล้วแก๊งเราสี่คน
เรื่องอะไรนะ
จริง
ไม่เป็นไรเขาไม่
อ๋อต้องมีอ๋อมีคนหนึ่งน้องจาว่าครับ น้องจาว่าค่อนข้างจะดื้อนิดหน่อยแต่ว่าเป็นเด็กน่ารักอยู่ครับตั้งใจทำงานใช่
แล้วสนิทไหมครับกับน้องจาว่าเนี่ย
อืม
น้องค่อนข้างจะเป็นแบบว่า
ความสนิทของคีนกับจาว่านี่คือมันเป็นยังไงครับ
เป็นเหมือนเป็นพี่น้องครับน้องใช่แบบว่ามาตอแยพี่คีนครับพี่คีนครับอะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อคนนี้เป็นยังเป็นน้องคุณใช่ไหมครับ
เป็นน้องเป็นน้องอยู่ใช่
ไม่แล้วน้องคีนเขาก็จะมีความขี้บ่นของเขาแบบวันนี้ผมเป็นพี่ผมก็ต้องค่อยๆตบๆให้เข้าร่องเข้ารอยหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อครับผม
คือในเรื่องเดี๋ยวนะชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ไหนคีนกับจาว่าไม่ถูกกันอะไร
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน
ตอนนี้เราจะเป็นอย่างนี้แล้ว
คือเราฟันธงไปเลย
ฟันธงไปเลยครับพี่
เออไม่คือไม่ใช่ซีกับคีละ
ใช่
ไม่ใช่สี่คิดรักกันมากตอนนี้
อืม
เออ
อวดเหรอ
เรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
เอาดิเอาดิ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ใช่เรื่องจริงใช่เรื่องจริง ครับพี่ถามต่อครับถามต่อเลย
พี่เซิร์ฟล่ะครับ
ครับ
อะไรนะครับ
สนิทกับใครมากที่สุด
เฮ้ยตอบดีๆหน่อย
โอ้โห พี่ถ้าเกิดพี่เล่นฉีกกับมันจะดีนะพี่
เฮ้ย ก็สนิทกับจาว่าแหละครับสนิทกัน
เอ้ย
อืม
มากๆ
อืม
เออ
อืมสนิทกับพี่หรือเปล่า
ฮะ
สนิทกับพี่หรือเปล่า
เฮ้ยสนิทดี
อืมอาจจะมากกว่าสนิทหรือเปล่า
อืม เฮ้ย
เฮ้ยไม่สนิทกับพี่สนิทกับใคร
เออ
อ่ะแล้วเราก็การทำงานกับพี่นิวล่ะคะเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
อืม
อ่ะ
อ่ะพี่นิวเนี่ยพี่นิวศิวัฒน์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่เก่งมากนี่เขาเนี่ยคือแบบว่า <laughs> เขาเนี่ยคือแบบเวลาแบบว่าสมมติว่ามีใครมี problem หน้างานเนี่ยเขาจะมา consult ละ
Problem
เขาจะมาดูแล้วแบบว่าเอ้ย
problem
อันเนี้ยมันเราจะมี solution ยังไงในทางแก้หนึ่งสองสามสี่อย่างเช่นสี่แบบบิวอารมณ์ตอนที่มันฝันไม่ได้เนี่ยพี่นิวทำไง
พี่นิวก็ให้ไปนอนแล้วก็ให้ไปฝันจริง
ไม่เขาก็ให้เรานึกภาพไง
อ่า
เออว่าแบบเออมันประมาณไหนเออมันต้องนึกจากอะไร
อืม อืม
เออประมาณนั้น
ดีเห็นไหมครับดีมากอ่ะพี่เซิร์ฟตอนพี่เซิร์ฟนึกไม่ออกพี่นิวทำไงพี่
อ๋อก็เดินมาบอกครับว่าต้องมีภาพอะไรในหัว
ใช่ไหม
ให้รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้จะรู้สึกแบบนี้คิดอย่างนั้นจะรู้สึกแบบนั้น
เออ
เก่งไหมพี่
อะไรเงี้ย เก่งครับเก่งที่สุดเก่งเก่ง
ใช่ไหมเก่งไหม
เออสุดยอด
อาจาว่าเป็นไงบ้างต่อ
ๆเออน่าดีเป็นไงวะ
เนอะ
ใครดื้อสุดคะพี่นิว เอ้ย
ไอ้
ไอ้สองคนไม่ถูกกันอะดื้อสุดเหรอ
ซีกับคีนเหรอ
เวลาที่แบบอยู่ในฉาก เป็นยังไง สี่คนสี่คน
ใช่แต่ว่าจำคอนไม่ได้ครับผมไม่ได้พูดนะพี่นิวพูด
เขาจำ continue ไม่มีผิดพลาดเรื่อง continue นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สมมติเขาบอกว่าจาว่าครับกอดอก ครับพี่ action เออไอ้ไม่ <laughs> เจอแบบว่า
ไม่เอาจริงๆ
อ่ะพี่ให้โอกาสแก้ตัว
คือผมอะแค่ จำได้ก็จำได้บ้างในบางครั้งอาจจะมีพลาดบ้างนิดหน่อยแต่มันก็เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร คืออย่างทางกองก็จะมี ทางแบบคนที่แบบ
ลองหันไปมองหน่อย
continue อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่ continue
แล้วผมเห็นเขามาตั้งแต่เช้าแล้วแบบเออเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรหรือว่า
ครับ อ่าอ่าโอ้โห
ไม่ค่อยได้ทำอะไร
โอ้โห
ผมก็แค่อยากให้แบบเอออยากให้เขาแบบเขาว่า
แล้วพูดอย่างนี้กระทบหลายฝ่ายครับเนี่ย
อ๋อมีงานทำอ๋อ
เออมีงานทำหน่อย ได้แบบวิ่งไปวิ่งมาแบบ active อะไรอย่างงี้เฉย
อ๋ออันนี้คือชี้แจงให้พี่นิวเข้าใจ
ใช่
เออ
แกเรียกว่าแก้ตัวเนี่ยอย่าเรียกชี้แจงเรียกว่าแก้ตัวหาข้ออ้างไปเรื่อย
พี่นิวน้ำตาไหลเลยตอนนี้ เฮ้ย
อ่าแล้วความดื้อยังไงคะพี่นิวดื้อแบบไหนแต่ละคนพี่ซีดื้อแบบไหน
ครับผม ซีไม่ดื้อซีไม่ดื้อ
เออผมไม่ดื้อผมไม่ดื้อผมเรียบร้อยที่สุดแล้วครับ
อู้ทำไมยิ่งพูดยิ่งพิรุธมากเลยโดยที่สุดนะครับไป ไม่ดื้อครับเป็นเด็กดีใช่
เอออ่ะแล้วพี่เธอป่ะคะ เออเออ
อื ม
ไม่มันต้องไล่แบบนี้แหละเพราะเขา
อ่า
แล้วของคีนดื้อยังไงอะ
<laughs>
ไม่ยอมใส่แจ็คเก็ต ไม่ยอมใส่เสื้อ
พี่ดูคือผมเป็นคนขี้ร้อนมากและซีเป็นคนขี้หนาวมากผมพูดตรงนี้เลยนะฮะ
เอาหนูลูก
ซีเนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้นผมรับนี้เป็นชั้นนะอันนี้สามชั้น
อืม
หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นในเรื่องผมเป็นอย่างนี้พี่
เดี๋ยวนะนับยังไงนะ
อันนี้นับเป็นชั้นหนึ่งเพราะว่ามัน
นับมึงนับเน็กไทอะเอาอย่างนี้แล้วกันนับเน็กไทอะ
พี่แล้วคือ ในเรื่องอย่างเงี้ยผมแบบพี่ครับผมขี้ร้อนมากครับพี่นิวผมขออนุญาตแบบว่าเออเสื้อตัวนั้นออกได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วซีคนขี้หนาวมากพี่คิดสภาพนะอยู่ในห้องแอร์ผมใส่สามชั้นผมออกถอดออกเหลือหนึ่งชั้น แต่ซีใส่สองชั้นเดินไปข้างนอกอ่ะเพราะซีขี้หนาวอ่ะมันสลับกันเลย
ไม่ก็หนูลูกมันการแสดงมัน character ลูกหนู character เขาใส่หนูก็ต้องใส่ค่ะหนูมาสวมบทเนาะใช่ไหม เห็นไหม เป็นทีของกูแล้วเว้ย
อ่ะแล้วจาว่าค่ะ
มันนี่ยังไม่จบผมขอต่อกัน แล้วจาว่านะพี่
เขาถามผู้กำกับ
ถึงแม้ costume พี่ผมอยากได้เสื้อสีม่วงอ่ะพี่มันไม่เห็นเสื้อสีม่วงผมเหรอ
เขาหยิบสีดำมาให้ฉันก็ใส่
อืม
ยืนบนดาดฟ้ากี่ชั้นเนี่ยยังใส่เสื้อตากแดดเลย
มีฉากนั้นไหมเดี๋ยวรอดูนะครับทุกคนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูอ่ะแล้วจาว่าคะดื้อยังไงคะ
โอ้โห เอา เอา
อันนี้ไม่เกี่ยวนะผู้กำกับคือนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับได้
ไม่เกี่ยวเลย เออ อ่ะ
ได้ครับได้
แปลว่าดื้ออยู่คนเดียว
ครับผมได้เดี๋ยวผมดื้อครับแต่ว่า
อ่ะ อ่ะให้ฝากนิดนึงว่าวันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างแล้วก็ดูได้วันไหนที่ไหนบ้างคะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคพี่สี่
พี่ซีพี่ซีพี่
อ่า
อ่ะ
ซีพี่ซี
ครับ
พี่สี่เพราะตอนนั้นอารมณ์เขาไม่พร้อมแล้วอารมณ์เขาไม่พร้อมแล้ว
ตอนนี้ ผมช็อตไปแล้ว ช็อตไปแล้ว
ครับก็แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างเนาะก็เห็นความสนุกของเรื่องนี้ครับผม ช่วยหน่อยเดี๋ยว
ฮะมาได้ผมพูดเองมาโอเคครับทุก
อ่ะช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
คนจะได้เห็นความแบบว่าน่ารักของพวกเราสี่คนแล้วก็ความเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสี่คนแล้วมีพี่เจเจอีกคนนึงเนาะ
อืม
แล้วก็เห็นทั้งแบบมันเป็นที่แบบว่า rom-com ก็จะเห็นว่า romantic comedy นะครับแล้วก็มีแฟนตาซีด้วยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีแบบว่าไหนใครว่ามันพวกมันไม่ถูกกันเนี่ยมันค่อนข้างจะตีกันค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลย
เออ แล้วก็ยิงพลังใส่กัน
ยิงพลังใส่กันตุ้มตุ้มตุ้มตั้มอะไรอะแต่ว่า
ติดตามชมได้ที่ไหน
มาติดตามชมได้ที่ไหนนะครับทุกคน
เนี่ยคนแฟนๆที่เขารอข้างล่างเนี่ย
ได้ครับ
เขาเริ่มจะแบบว่าจะกลับบ้านละตอนนี้
อ้าว
เออคนในไลฟ์
อ่ะ
ศิลปิน
บอกว่าศิลปินจะตีกันค่ะ
ไม่ได้ตีเลยครับกำลังสอนน้องจาว่าอยู่
อ่
ผมก็กำลัง
โอเค
แฟนๆที่จะได้ดู EP
ดูแลน้องคีน
ได้ครับ
นี้
EP นี้ครับไหนใครว่าพวกไม่ถูกกัน Head to Head นะครับ on air ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นนะครับทางช่องจีน25 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน True Vision Now นะครับผมใช่
ใช่ครับ
EP แรกจะฮอปแค่ไหนคะ
EP แรก
ฟินไหม
จะฮอปแค่ไหนเหรอครับ
EP แรกมีอะไรบ้างนะ
ฉันไม่รู้เพราะว่า
เพราะว่าเรารอดูพร้อม
เรา
ดูพร้อม
ทุกคน
รอดูพร้อม
ทุกคน
อ๋
ทุกคน
ใช่ครับใช่ใช่
อแต่พร้อม
รอดูพร้อม
ใช่ครับ
โดนแฟนๆแซวไหมคะ
ทุกคน
เฮ้ยได้
ผมรู้สึก
มาเยอะนะ
เสมอ
น่ารัก
วันนี้พวกเธออาจจะแพ้ได้นะเพราะแฟนๆมาเยอะเลย
ผมว่าผมไม่มีใครรู้สึกแพ้เท่าตอนนี้แล้วนะผมรู้สึกตอนแพ้มากตอนนี้ พี่นิวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ครับ
อ่ะแฟนๆก็พร้อมแซวได้เลย
ได้ครับผมแซวได้ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค
ะ
ครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
ร บ